ครับผมสวัสดียามเย็นๆครับ วันนี้มีพี่ๆน้องๆครับมาจากทางชลบุรี มีตัวเล็กด้วย เนี่ยครับบรรยากาศชิวๆบริเวณด้านหน้าระเบียงนะครับด้านบน อย่างกับภัตตาคารเลยนะครับ หรูหราดูดี หลังจากที่ กินเนื้อย่างเสร็จนะครับพบปะกับพี่ๆน้องๆนะครับ จะดูนั่งด้านนี้ก็ได้ครับเนี่ย บรรยากาศนั่งชิวๆด้านนอก มองไปก็จะเป็นบริเวณด้านหน้าบ้านครับนี่ เป็นอย่างนี้ครับ สัมผัสกับบรรยากาศยามเย็นๆครับ ฝนฟ้าเหมือนจะมาด้วย ด้านหน้าบ้านก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาตรงนี้ครับหันกลับมานี่ครับมุม ชิวๆครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าสิ่งที่ต้องการเลยนะครับกับการที่ทำบ้านแล้วก็จะมี บริเวณด้านหน้าบ้านแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าใคร อยากจะมาพักด้านในเหนื่อยแล้วก็มานั่งคุยกันด้านในได้มันก็จะมีด้านนี้ครับ มีโซฟาให้เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันนะครับตอนนี้ พามาสัมผัสกับบรรยากาศด้านนอกก่อนนะครับ นั่งกินเนื้อย่างชิวๆครับสบายๆ อยู่กับพี่ๆน้องๆนะครับ คุณตาคุณยาย เป็นไงลูกชมพู่น้อยอร่อยไหม เป็นเนื้อย่างครับก็จะเป็นเตาแบบนี้ครับเตาไฟฟ้า คุณตาโอ้มีก่อยน้ำก็จะแสบแล้วนี่ นี่ ก่อยอันนี้เกินว่าก่อยครับ ก่อยครับเนื้อย่างรู้จะได้ล่ะอันใดเป็นแต่แสบ ฝั่งด้านนู้นเป็นแขก VIP ครับ อันนี้บัตร 5,000 นั่งแบบนี้ ข้างล่างนี่บัตร 500นะครับแตกต่างกันนะครับ 500นั่งตรงนี้ 5,000 นั่งตรงนู้น เห็นไหมครับแค่เก้าอี้ก็ต่างกันแล้วครับดูเก้าอี้
แค่เครื่องดื่มก็รู้แล้วอาจารย์ว่าอยู่ระดับไหนกัน
สวิงไปสวิงมาเก้าอี้เขา perfect มากเลย มีการเสิร์ฟถึงที่นะครับบริการทุกระดับประทับใจ ข้างในครับทีนี้เรามาดูด้านในถ้าเกิดว่าพี่น้องจะมานั่งเล่นด้านในนี่ครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้มีเคาน์เตอร์บาร์ให้ ล้างจานอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับก็จะเป็นม้านั่งมีอะไรเป็นแบบนี้ครับ ตามที่เห็นเลย อันนี้คือ บริเวณด้านบนบ้านของเราครับนี่ พาทุกคนได้มาดูกันมาสัมผัสกับ บริเวณชั้น2ที่เป็นดาดฟ้านะครับ ห้องจะเป็นแบบนี้ โอเคนะครับ ข้างในค่อนข้างที่จะ หรูหราครับรูปยังไม่ได้ติดเลยนะครับ เอามาเก็บไว้ก่อนนะครับ ออกมาสัมผัสกับบรรยากาศ ด้านนอกนะครับเย็นๆสบายๆกัน ฝนเริ่มมาลมเริ่มมาแล้ว มายังฝนมายัง มีมายัง เราดูก่อนครับให้มันหนักๆก่อน ช่วงนี้อาจจะมีแค่ปรอยๆมานะครับ โอเคครับบรรยากาศชิวๆยามเย็นๆครับนี่ ถ้าเกิดว่ากินเสร็จก็ไปนั่ง ชมบรรยากาศด้านบนฝั่งนู้นด้วยก็ได้ครับผมโอเคครับผมสวัสดียาม เย็นๆค่ำคืนครับผม